แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับปืนพกใหม่ของ Albanian KA ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมราคาประมาณการโดยมีการแนะนำช่อง Bike Club และไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา พร้อมเว้นวรรคตามที่คุณต้องการ หากต้องการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มความยาวแจ้งได้เลยครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Club ช่องสำหรับคนรักยานพาหนะและอาวุธยุทโธภัณฑ์ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถถังเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งปืนรุ่นใหม่ๆที่ออกสู่ตลาดวันนี้เราขอพาทุกท่านไปรู้จักกับอาวุธปืนพกใหม่ล่าสุดจากประเทศแอลเบเนีย ที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นก็คือปืนพก Albanian KA รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งได้รับความสนใจจากวงการความมั่นคงและนักสะสมอาวุธอย่างกว้างขวาง ปืนพก Albanian KA รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นั้นถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากเทคโนโลยีเดิมที่มีอยู่โดยผสานแนวคิดใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงในภาคสนาม ทั้งเรื่องความทนทานน้ำหนักที่เบาความแม่นยำและการออกแบบที่เข้ากับสรีระของผู้ใช้งาน สิ่งที่ทำให้ปืนพกรุ่นนี้โดดเด่นอย่างแรกเลยก็คือวัสดุที่ใช้ในการผลิต Albanian KA รุ่นใหม่ใช้โลหะผสมพิเศษที่ให้ความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ตัวโครงสร้างภายนอกเคลือบด้วยโพลิเมอร์ชนิดพิเศษที่ทนทานต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อน ทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศทั้งร้อนจัดหนาวจัดหรือแม้กระทั่งฝนตกหนัก ขนาดของปืนถูกออกแบบมาอย่างสมดุล โดยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และความห่อหนาเพียง สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนักรวมกระสุนอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับการพกพาประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหรือบุคคลทั่วไปที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ในส่วนของกระสุน Albanian KA ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานที่นิยมใช้ทั่วโลก มีแมกกาซีนความจุ สิบห้า นัดพร้อมกลไก safety สองชั้นทั้งระบบ manual และอัตโนมัติ ทำให้มั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยขณะพกพา อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบลั่นไกของปืนพอกรุ่นนี้ที่ถูกพัฒนาให้มีแรงต้านต่ำ ทำให้สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการยิงในระยะประชิดตัวไกปืนให้สัมผัสที่นุ่มและตอบสนองไว ส่งผลให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมการยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดีไซน์ภายนอกของ Albanian KA สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยลวดลายแบบ tactical และสีดำด้านที่ให้ความรู้สึกเรียบหรู ทันสมัยและมีความเป็นมืออาชีพ ด้ามจับทำจากยางกันลื่นที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจับถือและมีแถบสำหรับติดตั้งเลเซอร์หรือไฟฉายเสริมในกรณีที่ใช้งานในเวลากลางคืนหรือพื้นที่แสงน้อย เมื่อพูดถึงความแม่นยำในการยิง Albanian KA สองพันยี่สิบห้า ได้รับการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญหลายรายและผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าประทับใจ สามารถควบคุมกลุ่มกระสุนได้อย่างแม่นยำในระยะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตร และยังสามารถยิงได้อย่างเสถียรแม้ในสภาวะที่มีแรงถีบสูง ในด้านกลไกภายในปืนพกรุ่นนี้ใช้ระบบ blowback แบบ semi-automatic ซึ่งถือว่าเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพและได้รับความนิยมอย่างสูง ช่วยให้ผู้ใช้สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องเลื่อนลำกล้องด้วยตนเอง ไม่เพียงแค่นั้นยังมีรุ่นย่อยอีก สอง รุ่นที่ออกมาพร้อมกันได้แก่รุ่น Tactical ที่มาพร้อมรางติดตั้งอุปกรณ์เสริมขนาดใหญ่ และรุ่น Compact ที่มีขนาดเล็กกว่าสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการปืนขนาดพกซ่อน สำหรับราคาจำหน่าย Albanian KA รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ณตอนนี้ราคาประมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทไทยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและค่าขนส่งในแต่ละประเทศ หากนำเข้าผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการอาจมีราคาสูงกว่านี้เล็กน้อย ในประเทศไทยปืนรุ่นนี้ยังไม่ได้รับการนำเข้าอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า จะเริ่มมีการเปิดให้จองผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยคาดว่าราคาหลังรวมภาษีจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน บาท สิ่งที่น่าสนใจคือทางผู้ผลิตจากแอลเบเนียได้มีแผนการส่งออกปืนพอกรุ่นนี้ไปยังประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศที่มีหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้มแข็ง เช่นฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม ซึ่งหากมีการตอบรับที่ดีจากตลาดกลุ่มนี้ ก็อาจมีโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ใช้ในหน่วยงานราชการในอนาคตอันใกล้ แน่นอนว่าการซื้อและครอบครองอาวุธปืนในประเทศไทยต้องเป็นไปตามข้อกฎหมายและมีใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ดังนั้นผู้ที่สนใจควรศึกษาเงื่อนไขการขออนุญาตและปรึกษากับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก่อนทุกครั้ง สำหรับใครที่เป็นนักสะสมอาวุธหรือชื่นชอบการใช้งานปืนพกในสนามยิง Albanian KA รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะไม่เพียงแต่มีดีไซน์ที่ล้ำสมัยและประสิทธิภาพสูง แต่ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศแอลเบเนีย ซึ่งกำลังพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างรวดเร็ว ในส่วนขององค์การดูแลรักษา Albanian KA สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากผู้ผลิตได้ออกแบบให้ชิ้นส่วนสามารถถอดประกอบได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษทำให้ผู้ใช้งานสามารถทำความสะอาดและบำรุงรักษาได้ด้วยตนเอง อะไหล่สำรองและอุปกรณ์เสริมก็สามารถหาได้ง่ายผ่านทางเว็บไซต์ของผู้ผลิตหรือร้านค้าทางออนไลน์ มีให้เลือกทั้งแมกกาซีน เสริมด้ามจับแบบพิเศษกล้องเล็งเลเซอร์ และกล่องเก็บแบบกันกระแทก ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธหลายรายยังได้ออกมาให้ความเห็นว่าปืนพอกรุ่นนี้อาจกลายเป็นอาวุธประจำการของหน่วยพิเศษในยุโรปตะวันออกในไม่ช้า และอาจต่อยอดไปถึงการผลิตเวอร์ชันที่เหมาะกับการใช้งานของพลเรือนในอนาคต หากคุณกำลังมองหาปืนพกที่ผสมผสานความทันสมัย ความแม่นยำความทนทานและราคาที่เหมาะสม Albanian KA ปี สองพัน ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการของใหม่ที่แตกต่างจากปืนพกแบรนด์เดิมๆที่เราคุ้นเคยกันในตลาด สุดท้ายนี้หากคุณชอบคลิปวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาไปสำรวจอาวุธและยานพาหนะจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการขยายเป็น ห้าพัน คำหรือแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษหรือเพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับสเปคทางเทคนิคเพิ่มเติม บอกได้เลยครับ